สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ID 3 นะครับ อัดคลิปต่อจาก ID 2 เลยนะไปดูกาชาที่ ID 2 ได้นะครับว่าเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับเข้าเกมนะครับก่อนเที่ยงคืนนะก็จะเป็น login วันที่ 1 นะครับเดี๋ยวเที่ยงคืนก็จะเป็นวันที่ 2 นะครับฉะนั้นก็จะไวกว่าชาวบ้านเขาสักนิดนึงนะครับ อัดคลิปต่อกันนะครับจาก ID 2 นะครับก็เลยยังไม่มีข้อมูล Ranger เชิงลึกนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม login นะครับรับตั๋วกาชาแน่นอนนะคือน่าจะได้ทุกใบเลยนะครับวันละ1ใบนะครับลากยาวไปเลยนะโอ้โหไม่รู้ว่าจะแจกเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เล่นทุกวันรับ hyper เลียวนาร์ด8ดาวนะครับแล้วก็วัสดุในการพัฒนานะครับ ก็5ส่วนอ่ะฉะนั้นเดือนนี้นะครับน้องๆเปิดเทอมกันเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับก็เข้ามา login ให้ได้ทุกวันนะครับก็รับรองได้เลยนะครับว่าได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนนะครับ นะครับเช็คอินนะครับก็ได้กาชา1ใบนะครับตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสอยู่นะโคนี่บินนะครับกับตัวบราวสายพลังนะครับแล้วก็เกียร์นะครับแต่ตอนนี้ผมขอเน้นที่ Ranger ก่อนดีกว่าครับ ข้อมูล Ranger ยังไม่มานะครับก็รอดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับ ตัวที่แนะนำนะครับ ตัวปกติ2ตัวเนี่ย มูนตัดทิ้งไปเลยครับมูนนี่บอกเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับรอดูในส่วนของค่าพลังเวทโจมตีเดิมก่อนเผื่อมันสูงและกว้างนะครับเพราะว่าเขามี damage แค่20 เท่าเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ได้ทะลุอมตะนะครับแต่ถ้าเกิดยิงลึกมากๆนะครับแล้วก็มี cooldown skill น้อยๆก็อาจจะดีขึ้นมาได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ skill 2ก็เป็น damage พิษนะครับอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิด cooldown skill ตามๆยิงลึกๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ damage เวทแรงๆเนี่ยอันนี้มันก็น่าจะเก่งขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะส่วนตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปดูค่า status นะครับว่าพลังชีวิตเนี่ยมันสูงสักเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ดูเบื้องต้นเนี่ย skill ดีนะครับ damage 20 เท่านะครับทะลุอมตะยกเลิกการ heal นะครับ skill 2ก็น่าจะ buff หน้าป้อมได้นะแล้วก็ความสามารถ hyper combo ได้ดีนะครับตัวนี้สามารถปั้น max ได้นะครับ มีน้องๆถามเข้ามาอยู่เหมือนกันส่วนแสงน้ำมืดเนี่ยคือถ้าเกิดเปิดได้มาผู้เล่นทั่วไปเวล140แน่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าก็โอเคทั้งคู่นะเพราะว่าเจมเนี่ยเราเอามาแม้ว่าจะไม่มี damage ครับเอามาป่วนเปลี่ยนร่างเยอะๆเนี่ยก็เน้นปล่อยตัวไม้คทาเกียรติยศก็ได้นะครับตัวบินนะก็รู้กันนะครับว่าเอาไปตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินเนี่ยก็สบายๆนะครับหลีกเลี่ยงอย่างเดียวอย่าไปเจอตัว แซลลี่หิมะนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวนี้ปลิวง่ายเลยครับผมว่าแป๊บเดียวนะครับลอยละลิ้วปลิวละล่องเลยนะ ฉะนั้นก็ คัดทีมนะครับเปิดได้ก็ดีครับคัดทีมแค่นั้นเองขึ้นลีกสูงนะครับซารีหิมะบานเลยทีเดียวก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับโอเคมาเปิดกาชากันที่ ID 3 นะครับ ตู้เพิ่มโอกาสอยู่ข้างบนสุดนะ มาเนียนอีกแล้วนะครับ ผมขอเปิดด้วยตั๋วก่อนดีกว่า อ้าวรับไปแล้ว รับไปแล้วไม่เปิดดีกว่า เปิดด้วยรูบี้แล้วกันนะ ID 3มาขอยกเลิกนะครับด้วย เทคนิคเดิมๆแล้วกันนะ จัดไปครับขอมาสักหนึ่งตัว เปิดประเดิมหน่อยนะครับ ID นี้ตัวเก่าๆที่ยังอยากได้ก็ยังมี เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ จระเข้ตัวก๊อปปี้ตัวตลก ID นี้มีแล้ว มีอีก มาเรื่อยๆจัดมา อาหารยาม7ดาวแล้ว ขอบินโอ้โห ไม่บินสักทีหนึ่งนะ ID นี้นะครับเหมือนจะสวยนะแต่ว่าตัวที่มันแบบเป็นตัวเสริมเจ๋งๆนะครับตัวเสริมหลักเนี่ยมันยังไม่มานะครับเสียดายแค่นั้นเองนะ โอ้โหแล้วเปิดกาชาก็แบบนี้ โอ้โหผมนี่แบบไม่ถูกโฉลกจริงๆนะครับกับตัวแสงและมืดนะครับ เจมแวมไพร์โอ้โห จริงๆก็ใช้ได้นะเจมแวมไพร์นะครับ ค่อนข้างจะมีความถึกแต่ว่าความพิเศษมันยังไม่เยอะมากมายนักนะครับ ก็เลยยังถือว่าเป็นตัวที่ พอใช้ได้ครับไม่น่าเกลียด รอบที่2ลุยกันต่อครับ ID 3ดูว่าจะไปรุ่งหรือเปล่าโอ้โหดูแล้วรุ่งไหมโอ้โหกบเอามาทำไม โอ้โห เจมโอ้โหแต่ว่าเป็นเจมเวท ต้องเป็นเจมตัวม่วงนะ มีคนถามว่าเขาเอาตัวเก่ามา ออกแบบใหม่หรือเปล่านะครับคือลักษณะของ Ranger มันก็จะคล้ายๆกันหมดนะเพียงแต่ว่าเอาเสื้อเอาอะไรมาใส่เนี่ยมันก็กลายเป็นตัวใหม่นะครับอย่างตัวเจมเนี่ยก็น่าจะรู้กันว่า รูปร่างเบื้องต้นมันจะเป็นประมาณนี้ยืนลอยๆนะครับแล้วก็กางมือนะครับโอ้โหสมชาย มาทำไม นาทีนี้ตัวใหม่โอ้โห มูลโจรสลัดตัวเก่าอีกแล้ว คือ8ดาวธรรมดากับ8ดาวอัลตร้าออกเยอะมากครับแต่พอเป็นตัวเก่าปุ๊บเนี่ย มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ โอ้โหแต่คราวนี้เนี่ย มันมีเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะคือเปิด Ranger ตัวที่แบบยังไม่เคยเปิดได้เนี่ย อันนี้ก็จะดีนิดนึง โอ้แต่ดูแล้วผมจุกละ ID 3ดูท่าทางจะ โอ้โห <laughs> มูนหมดเลยครับแต่เป็นมูนเก่ากึกทั้งนั้นเลยนะครับ และก็เน่าเลยครับ ไม่รู้จะพูดอย่างไรอ่ะตัวกาชาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ จัดทิ้งท้ายไปแล้วกันเผื่อจะโชคดีนะ5ใบก็เสียวได้อยู่ เราเคยเกิดปาฏิหาริย์มาแล้วนะครับกับตัวกาชา5ใบจัดมาสักหนึ่งตัวฮึบ โอ้โห หน้าบานเป็นจานเชิงเลยครับไซมอนเอามาทำไมเนี่ย โอ้โหจบเลยครับ คือการได้ Ranger นะครับที่เรายังไม่เคยมีนะในสมุดสะสมเนี่ยมันมีผลต่อการพัฒนาศักยภาพของ Ranger นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเพิ่งสร้างมาตอนโคโรโบริวกะโกโตคุนะครับยากุซ่านะกุมภาปีที่แล้วนะก็เพิ่งจะปีกับอีกไม่กี่เดือนครับ 3-4 เดือนเท่านั้นนะ Ranger ก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือการพัฒนาศักยภาพ Ranger นะครับ ตอนนี้มันมีแค่ของปีนี้ก่อนนะ 2020 นะครับแต่ว่าตัวเกมนะครับอันนี้แจ้งมาชัดเจนแล้วนะว่าเขาจะอัปเดตย้อนหลังให้นะครับไม่รู้ว่าจะย้อนไปสุดที่ไหนนะครับแต่ว่าย้อนกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับผมยกตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ มาดูตัวอย่างกันที่คิงนะครับคิงเป็น Ranger ตัวใหม่นะฉะนั้นมีค่าศักยภาพให้ตีบวกอย่างแน่นอนนะครับส่วน Ranger เก่าตัวอื่นอันนี้ต้องรอดูตัวเกมนะครับทีมงานแจ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะมีการทยอยอัปเดตย้อนหลังนะผมไม่รู้นะครับว่าจะครบทุกตัวหรือเปล่าย้อนทุกปีไปจนถึงซีซั่นแรกๆหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับมาดูกันในส่วนของระดับศักยภาพก่อนนะครับแต่ละคนไม่เท่ากันนะแต่ตัวเกมเนี่ยให้ยืนพื้นมาที่500นะครับ ID สร้างใบเอี่ยมเนี่ยมี500แน่นอนนะครับรวมกับ Ranger ในคอลเลกชันนะแล้วก็ Ranger ระดับ Master นะครับฉะนั้น ID สร้างใหม่เนี่ย การจะเพิ่มตัวเลขตรงนี้นะครับก็หาค่า F นะครับเอาค่า F เนี่ยมาเปิดกาชา F นะครับตัวเลขตรงนี้จะเพิ่มได้ไวนะครับที่เหลือก็เปิดกาชา Ranger นะครับด้วยตั๋วแล้วก็ ruby นั่นเองนะครับก็จะเพิ่มตัวเลขตรงนี้ได้นะครับสูงสุด 2,500 นะคงต้องแบบว่าโอ้โหเล่นมานานนะ Ranger เพียบนะครับถึงจะไปสูงขนาดนั้นนะครับ ID หลักผมมีแค่ 2,000 กับอีก 1 เท่านั้นนะครับก็คงต้องคัดนะคือผมไม่แน่ใจนะครับว่า สมมติตีบวกพลังชีวิตเต็ม 500 ไปแล้วเนี่ยมันสามารถอัปเกรดข้ามเลเวลได้อีกหรือเปล่าหรือว่าตันแล้วนะครับถ้าตันแล้วเนี่ยก็แสดงว่า Ranger ตัวนั้นๆเนี่ยก็ต้องอัพทุกช่องนะซึ่งแต่ละตัวมีไม่เหมือนกันนะครับแต่จะยืนพื้นที่พลังชีวิตกับพลังโจมตีที่เหลือเนี่ยไม่เหมือนแล้วนะผมเห็นบางตัวมีวิ่งไวนะครับมีหลบ skill นะครับมีการกระเด็นอะไรประมาณนี้ก็เลือกอัพ ตามที่เจ๋งที่สุดนะซึ่งผมเนี่ยแนะนำเบื้องต้นเลยนะครับเป็นพลังชีวิตกับพลังโจมตีสองช่องนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ ผมไม่มีข้อมูลแบบ 100% นะยังไม่มีการทำฉบับสมบูรณ์ครับคงต้องอาศัยระดับเทพๆนะผมเชื่อว่าตอนนี้ฟาร์มกระจุยกระจายแน่นอนครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นแล้วล่ะว่าเขาตีบวกไปได้ถึงไหนครับมีการอัพข้ามเลเวลได้หรือเปล่านะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับตีบวก1ชิ้นนะครับมันจะได้ 0.2% ผม ตีไปคร่าวๆเลยด้วยกันนะ1ชิ้นได้ 0.2% ใช่ไหม10 ชิ้นก็ได้ 2% นะครับ100 ชิ้นก็ได้ 20% ตีบวกได้สูงสุด500ใช่ไหมก็รวมแล้ว 100% นะครับอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะผมลอง คำนวณแบบตามบัญญัติยางโง่ๆไปเลยนะก็ 100% นะครับพลังชีวิตโอ้โหสูงอยู่เหมือนกันนะสมมุติ Ranger มีค่าเลือดเดิม7ล้านก็เป็น14ล้านเลยนะครับ ก็สูงเอาการอยู่เหมือนกันนะถือว่าใช้ได้นะครับส่วนพลังโจมตีนะครับตีบวก1ชิ้นได้ 0.1% 10 ชิ้นก็ได้ 1% 100 ชิ้นได้ 10% นะครับ500 ชิ้นได้ 50 เปอร์ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันตีบวกทั้งค่าตีกายแล้วก็ค่าตีเวทเลยนะลองมองไปถึงไทกะดูด้วยกันนะครับโหดร้ายมากโอ้โหฉะนั้นเนี่ยก็เลือกตีบวกกันตามนี้แล้วกันนะเพราะผมเชื่อว่าขนนกเนี่ยน่าจะมีกันไม่เยอะนะครับถ้าจะใส่ Ranger ทาง damage ก็อัดไปเลยครับที่พลังโจมตีล้วนๆเลยครับตัวไหนเป็นทางถึกอัดพลังชีวิตเข้าไปเลยนะครับก็เน้นไปที่2จุดนี้ก่อนละกันนะ วันนี้ก็มาเบื้องต้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีข้อมูล ที่แบบชัวร์ 100% เนี่ยหรือว่ามีคนทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปฉบับสมบูรณ์นะต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลยังค่อนข้างจะใหม่เอี่ยมนะครับก็ยังเป็นการคาดเดานะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเอานี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไม่ประสบความสำเร็จในการเปิดกาชานะครับก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับเราไม่อยากจะให้มองไปถึงเดือนหน้านะถ้าไม่ชอบ Ranger เดือนนี้ก็เก็บทุกอย่างที่มีทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะว่าเดือนหน้านะครับ สิงหาคมนะครับก็เป็นรอบของโคโรโบ Ranger นะไม่ต้องตามข่าวไม่ต้องอะไรแล้วนะครับน่าจะรู้กันหมดแล้วนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ